สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ HydroPalmnic รายวันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี่ผมลงแปลงเสร็จแล้วนะครับ ลงแปลงปลูกจริงแล้ว แต่ว่าแดดหมดซะก่อนเลยไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะครับ ว่าต้นกล้าที่ผมเอาลงแปลงแล้วสภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ และนี่ก็คือผักรุ่นล่าสุดของ HydroPalmnic ที่เอาลงแปลงปลูกจริงแล้วนะครับ สดใสสมบูรณ์สวยงามแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญก็เหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดนี่ HydroPalmnic ปลูกไว้กลางแจ้งนะครับ ท้าแดดท้าฝนไม่ต้องมีหลังคาแบบนี้เลยนะครับ รากขาวจั๊วะนะครับ รอบนี้เราจะมี Green Cos นะครับ ฟิลเล่นะครับ นี่ฟิลเล่ Red Coral Red Oak นะครับ แล้วก็นั่น Red Coral นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ลงกล่องปลูกจริงไป 20 กล่องนะครับ ตัดภาพมาทางนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าที่เราเหลือนะฮะ โอ้ขนาดเหลือยังสวยขนาดนี้เลยเนาะดีจัง ทีนี้จะทำยังไงดี <laughs> กับสิ่งที่เหลือไว้ ต้นกล้าที่เหลือนี้ก็จะกลายเป็นตัวสำรองนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อวานเราเอาต้นกล้าจากแปลงอนุบาลไปลงแปลงปลูกจริงแบบนี้แล้วนะครับ โต๊ะไม่ใช่สิกล่องอนุบาลของเราก็จะว่าง แล้วก็จากการวางแผนที่ดีนะครับ ผมมีต้นกล้าที่พร้อมลงกล่องอนุบาลแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงกล่องอนุบาลด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 20 กล่องนะครับ กล่องละ 8 ต้น นะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่นะครับสำหรับผู้ปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามืออาชีพนะครับ ผมก็แนะนำให้เจาะแค่ 6 หลุมปลูกก็พอนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมนี่ผมขายเป็นต้น แล้วก็ผมเก็บเกี่ยวเร็วนะครับ ก็เลยเจาะ 8 ต้นแบบนี้นะครับเจาะ 8 หลุมปลูกแบบนี้นะครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่ได้แดดแฮะ ตอนนี้ 9:30 นะครับ แดดก็ ร้อนแรงใช้ได้เลย แล้วของเพื่อนๆล่ะครับ ปลูกอะไรเพาะอะไรไปถึงไหนเป็นยังไงบ้าง ส่งมาพูดคุยอัปเดตกันได้บ้างนะครับ ที่ HydroPalmnic เนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ หรือว่าเพจ Facebook ก็ตามนะครับ ก็ทั้งสองอย่างใช้ชื่อ HydroPalmnic นะครับ สุดท้ายที่ผมขอให้คุณแข็งแรงแข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ